เอาแล้วนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันเลยนะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้ อี พี หนึ่งครับ ดูสนุกดี ครับ ผมก็ถ้าใครอยากเจอผมก็ได้ครับผมก็จะเปลี่ยนละเปลี่ยนชื่อละ อ่ะ ชื่อนี้เลยแล้วกัน เอา ตุกมาก กระตุกก็เพราะว่าเอิม นะ ผมอัดคลิปได้ไงเอออัด เอช ดี นะอันนี้อัด อัด เอช ดี มันเลยกระตุก เออมันเลยกระตุกอะกระตุกมากนะ เฮ้ยกูไม่ใช่ตุ๊ดเว้ย โอ้ขอตัวเท่ๆเออเอานี่ จะใช้ตัวนี้ตลอดนะครับ ถ้าใครเจอผมก็ทักมาได้ครับผมชื่อ เอฟ อาร์ คุง ก็ชื่อ channel นั่นแหละเออ พูดอะไรมากวะเออไปเลย เฮ้ยผมมีวาดกากครับเจอได้ครับผม กากมากเออเออเออไปไปไป ไม่มีที่อยู่อาศัย เอาเลยเอาเลย เอาสวัสดีสวัสดีสวัสดี โอ้โหเหมือนจะแบบเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เฮ้ย ทำอะไรกันอะเอ้ยทำอะไรกันขอร่วมวงด้วยเซ่ อ่าผมก็จะมาเล่นอันนี้ อี พี หนึ่งนะ เอ้ยขอร่วมวงด้วย เร็วๆสิเร็วๆสิ เอฟ ซี อ่า รอรอรอ โลโลจะโลจะโจ เอ้ย เป็นโลเอ้าเออไม่มีที่อาศัย ขอทำแบบ อืมทำไงเดีย ดูดูฝีมือ อ่าฝีมือฝีมือ อาศัยไม่มีที่อยู่อาศัย ทำแบบคนยากจนอะ ทำคนยากจนยึบยึบ อ้าวอ้าว ไม่รู้เหรอ เจ๋งสัตว์ อ่าเอออันนี้ก็แบบฉบับของผม อ่ะ สีเนื้อสีเนื้อน่าจะเป็นอันนี้ เออเออเออ แล้วก็ชุดชุดสีแดง อืม ตัวสีแดง สีดำ คนจนนะจนเลยนี่ อันนี้เขาเรียกกันว่าคนจนใช่ไหมเออคนจน คนจนบ้านผมเป็นอย่างนี้ อ่ารองเท้าแบบ ใช้ไม่ได้อะเดี๋ยวดูใช้ไม่ได้ คนจนกับคนจน อ๋อเขาทำแบบหิวเจ๋งเว้ย อ่ามีผมมีผม ผมขึ้นผม ผมเออเออผมผม ผมขึ้น ผม อ่า อันนี้คืออะไรอะ แบบหิวอ่ะ เอ้ยทำอาหารล่ะอาหารอาหาร อ๋อ
ขอโทษนะ ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง
ชุด นี่
ไม่เป็นอะไรครับขอบคุณมากนะครับ
แล้วก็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 
ไม่ได้ทำผิดอะไรอ่ะนนท์อย่าลงโทษตัวเองแบบนี้นะลูก ใช่ค่ะหมอไม่ได้ทำอะไรผิด
เขียนเขียนเขียน
มันทำลายชีวิตทุกคน
กิน กิน
แล้วก็หวาหวา แม้กระทั่งชีวิตพ่อของมันเอง
กิน กินนะ
คุณพิมอย่าลืมไปให้คุณหมอตรวจเช็คอาการอีกทีนะคะจะได้ฝากท้องได้เลย
เออเจ๋ง ลายมือหรือลายตีนนี่ เฮ้ย
นี่เงินสิบล้านมันสำคัญกับคุณพ่อขนาดนี้เลยเหรอคะ ถึงทำให้คุณพ่อต้องมาตามทวงหนี้ลูกสาวตัวเอง
อืม
เหมือนกับเป็นศัตรู
แกมาทำชั่วใส่ฉัน แกยังกล้ามาเรียกตัวเองว่าเป็นลูกสาวฉันอีก
เฮ้ยกูว่าอะไรของตูอ่าอ่าสวัสดีสวัสดี เราจะทันไหมเนี่ย ทันเว้ย
ไม่ต้องเลยนะ แกจะมาทำเป็นเดินหนีฉันไม่ได้อีก
ทันไหมอ่ะ
จนกว่าแกจะคืนเงินสิบล้าน
ไม่ทัน เอ้ากูไม่ให้ไม่รู้ทำไม เอ้ยเอาคืนให้ขอเอาคืนนะขอเอาคืน
เรากำลังจะถูกยึด
เอาคืนไม่เป็นนะ โอ้อันนี้มันก็เท่นะ
เปรมก็ต้องลาออกจากงาน
เออ แต่ให้กู
ได้ทุกคน ตอนนี้ฉันหมุนเงินไม่ทัน
โอ้โห โอ้โหเอ้ย
เพราะว่าแกคนเดียว
เรียกก็ได้เราด้วยโอ้โหแบบ
แกวางแผนทุกอย่างทำลายชีวิตครอบครัวฉัน
มีความ
มันก็เหมือนกับครอบครัวเราอะค่ะ
อ่ะ
ตอนที่คุณพ่อทิ้งไปเสวยสุขอยู่กับนางเมียน้อย
อ่ะผมให้คนนี้แล้วกัน นี่น่าจะเยอะสุดแล้ว
ตอนนั้นชินกับคุณแม่ก็ตกนรกไม่น้อยไปกว่าคุณพ่อตอนนี้
อันนี้คน อันนี้เขาเรียกกันว่าคนรวยนี่
ชินรู้สึกแล้วใช่ไหม
เอ้ยคนจนคนจนเออคนจน
ว่าเวลาจนตรอกมันเป็นยังไง
โอ้ที่หนึ่ง
ฉันไม่นึกเลยว่าแกจะชั่วร้ายได้ถึงขนาดนี้ แกทำให้รป้ภ
โอ เก่งว่ะ
ทำพ่อบังเกิดเกล้าของแก
เขาเก่งไปเขาเก่งไป
ชินเป็นใจดำ เห็นแก่ตัว
มาจากไหน อ่า ตัวแทน เอ้ย
ชินก็ใส่ตัวผิดจากคุณพ่อนั่นแหละ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ฉันไม่น่าให้แกเกิด
เขาให้วาดอะไรอ่ะตัวแทน
อย่า
ขึ้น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 ไป รอ โอเค คืออะไร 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 คืออะไรเหรอคืออะไรฮะคืออะไร
ผมเสียใจนะครับ ที่ทำให้คุณแม่กับคุณวาวา
เฮ้ยไม่รู้จริงๆ
ลำบากลำบนมาถึงที่นี่
ตัวแทนศูนย์ศูนย์เจ็ด งง
แต่ผมตัดสินใจแล้ว
เออ เอา
และผมจะไม่เปลี่ยนใจ
งงสิ
ผมจะอยู่ที่นี่ต่อครับแม่
หัวร้อนเลยมาตานี้สักตาแล้วกันเนาะ
ไม่นะนนท์ นนท์ ไม่นะลูก นนท์กลับบ้านกับแม่นะ
เอิม บอกว่ารู้แล้วกูจะว่าอะไร
ผมอยู่ที่นั่นไม่ได้
จัดมาเลย รู้ว่าผม อย่าหาว่าโมครับ
คุณแม่ครับ
เอ้ยดูฝีมือ
ขอร้องนะครับ
อันนี้
ให้ผมอยู่ที่นี่ต่อไปเถอะครับ เอาไว้วันหลัง
นี่
ผมทำใจได้
รู้ยังอ่ะรู้กันยัง เอ๊ะ
ผมสงบลง
ไม่ใช่โอ้อะไรเนี่ยโลกเราลืมได้ไงอ่าบอกโลกเราวาดโลกครับ อะไรที่ผมไม่รู้ผมจะวาดโลกครับ
คุณวาวาด้วยนะครับ
ตัวจริงแน่ครับ
คุณกลับไปเถอะ
ถ้าอะไรผมไม่รู้อ่ะ
แม่คุณจะรักผมมากแค่ไหน
เออมันงงๆอ่ะเออไอภาษาอังกฤษอ่ะภาษาอังกฤษผมไม่รู้ผมวาดโลกจริงอ่ะ
คุณไม่ได้
ถ้าใครเจอผมก็ทักมาได้นะ
ทำไมอะคะหมอ
อ่าปั๊บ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 
เห็นหมออยู่ตรงหน้าแค่เอื้อม
นะ
แต่กลับคว้าหมอมาเป็นของตัวเองไม่ได้
โอ้ ไม่รู้เอ้ยเอาไม่ไม่โอ้
ทำไมหมอไม่ให้โอกาสผู้หญิงคนนี้ที่รักหมอบ้างอะคะ
จะโปเกมอนโลโก้
เพราะผมไม่เคยลืมว่าผมรักใครนะสิครับ
แล้วก็อันนี้สีดำปุ๊บ
คุณอาจจะเจ็บ
ฮะ อย่างเงี้ยเจ๋ง
ที่ผมรักคุณไม่ได้ แต่คุณจะเจ็บยิ่งกว่า ถ้าผมโกหกตัวเองทำว่าเป็นรักคุณ พอเถอะครับคุณวาวา
โอ้ my god แบตเหลือสี่เปอร์เซ็นต์
ไม่มีความหวังได้แล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย fuck you fuck you เยี่ยมชาร์จแล้ว อืม โอ้ my god ก็ไหลก็เลยแบตเหลือสี่เปอร์เซ็นต์
คุณแม่ กลับไปเถอะนะครับ
อืม ตัวแทน ไปพวกมึงวาดโปเกมอนกันจริงดิ พวกมึงวาดกูก็ต้องวาด
อย่านะพ่อ อย่าทำอะไรคุณแม่นะคะ
ฉันไม่อยากแตะแม่แกแล้วนะ แต่ที่ฉันจะเอาคือเงินสิบล้าน เงินสิบล้านของฉันน่ะแกเอามาคืนฉันเดี๋ยวนี้นะสิบล้านเอาเงินสิบล้านของฉันคืนมาแกลูกเหรอไป
ทำร้ายลูก
เอาเงินฉันไปทำไมเอาเงินฉันคืนมา
นี่
สิบล้านให้คุณเอง คุณแม่คะคืนพ่อไปเถอะลูก ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะแก้แค้นอีกแล้ว
คืนใช่ไหม ได้ ไหนอะ สิบล้านเนี่ยอยู่ไหนเอาคืนมาสิ
ฉันคืนให้คุณแม่ค่ะแต่ไม่ใช่ตอนนี้
นี่ เอาตาม
ฉันจะเซ็นเช็คให้
ผมมีสายตาม
แต่คุณต้องเซ็นใบหย่าให้ฉัน
เอ้ยหนึ่งนาทีเอ้ยหนึ่งนาทีก็มีครับ อยากสร้างก็เจอดีครับเอา อ่า
ฉันรู้
ต้องเอาให้เหมือนนะ
ว่าในตัวฉัน
อะไรวะ
ไม่มีอะไรที่คุณรักแล้วก็อะไรอาวรณ์อีกแล้ว หัวใจที่คุณเคยให้ฉัน คุณก็เอามันกลับคืนไปตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้น ฉันก็ควรที่จะคืนอิสรภาพให้กับคุณ ให้คุณได้ไปตามทางของคุณ
อ๋อมีแรงเงาด้วย เอ้ย
ให้คุณมีความสุขในบั้นปลายชีวิต
เท่คนเดียวไม่ได้
กับคนที่คุณรัก
ทำไมกูแบบ หลายลอกเลียนแบบจังวะ อืมอันนี้ สีเทา
คือผม
คุณเดช คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะ พรุ่งนี้สิบโมงเราเจอกัน
โอ้โห ให้กูสิมึงไม่ให้กูเลยเหรอไม่ให้กูเลยเอ้ยเอ้ยอันนี้อะไรกูเอา เฮ้ยไอ้กูไอ้กูโอ้ my god กูไม่ถึงไหน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้อเทไปอันนี้ เอฟ ซี พี่ณเดชน์ใช่ไหมนี่ นี่คือ เอฟ ซี พี่ณเดชน์เย็ดเป็ด อ่า รอโหวตผมจะ
คุณแม่คะ
ไม่เอาเสียงผม
แม่ไม่เป็นอะไรหรอกลูก แม่ให้อภัยพ่อแล้วก็เหมือนกับยกภูเขาออกจากอก ต่อไปนี้ เราไม่มีอะไรติดค้างกันแล้ว ทีม ทีมก็เหมือนกันนะลูก รู้จักหัดปล่อยวาง
ว้าว โอ้โห เอ็ดเป็ดกูได้โอ้กูได้โอ้ยกูได้เอ้ยกูได้เว้ย อ้าว